ครับกลับมาพบกับช่วง Cash Select ครับเป็นช่วงที่ผมจะมา
Select ครับ
Select สินค้า ไอ ที ดี ๆ นะครับจากที่ผมบอกช่วงแรกแล้วพี่โป้
ใช่
วันนี้ผมจะนำแท็บเล็ตใน
อืม
ที่เป็น Windows
อ๋อ
ราคาเรียกว่าถูกใจ
เบาๆเบาๆครับ
และสบายกระเป๋าท่านผู้ชมแน่นอนพร้อมกับสเปคที่เรียกว่าจัดเต็มเหมือนกัน
จัดเต็มจัดหนัก
จัดหนักเลย
คันเทปอ่ะ
ก่อนอื่นต้องถามพี่โป้ก่อนว่าเคยไปร้านหรือรู้จักแบรนด์
ฮะ
CSC ไหม
เคยไปนะครับ ก็เคยไปซื้ออย่างโน้ตบุ๊กอะผมเคยซื้อที่ร้านนั่นแหละ แล้วก็พวกแบบกล้องดิจิตอลแต่ก่อนนี้นะ
อ่า
แล้วก็มีแบบพวกทำไดอะไรพวกเนี้ย
อืม รู้ไหมตอนนี้เขามีเป็นแท็บเล็ตของตัวเองแล้ว
เฮ้ย จริงป่ะ
จริงครับพี่ตอนนี้ทาง
โอ้โห
CSC เขาก็มีแท็บเล็ตนะครับชื่อว่า
ครับ อืม
Wisebook
Wisebook
อ่าซึ่งเป็น CSC แล้วก็ทาง Intel เนี่ยนะครับก็ร่วมมือกัน
อืม ครับผม
นะครับในการเรียกว่าเรียกว่าจัดจำหน่ายนะครับเรียกว่าต้องต้องต้องบอกว่าตลาดนี้น่าสนใจ
อ่า
เพราะว่าต้องบอกว่าแท็บเล็ตเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็ว
ฮะ ใช่โอ้มากเลยอะ
นะครับแต่แท็บเล็ตของคนไทยเองเนี่ยหรือแบรนด์คนไทยเองเนี่ยก็มีน้อย
ครับ
ซึ่ง CSC ก็คงเล็งเห็นว่า
อืม นี่คือแบรนด์ของไทยด้วยเหรอ
ใช่ก็เป็นแบรนด์ CSC ตัวคนไทยเจ้าของ
เออใช่ใช่
นะครับ
ครับ
เอาละฮะตัวแรกวันนี้ที่ผมจะมานำเสนอและแนะนำให้ท่านผู้ชมกับพี่โป้นะครับ
ครับ อืม
ก็คือเป็น CSC Wisebook รุ่น เอ ยู แปดศูนย์สองที่
ครับ
ตัวนี้นะครับ
นี่เหรอฮะโอ้โห
อ่า เป็นแท็บเล็ตขนาด แปด นิ้ว
ครับ
นะครับผมเอาตัวขาวๆมาเพราะว่าจริงๆมีสองสี
ครับ มี
อ่าสีขาวและสีดำ
อ้าว Wisebook ทำไมมีสีแบบไม่ต้อง Black Book เลย
<laughs> เขาเป็นเขาเป็นชื่อรุ่นชื่อรุ่นนะ
อ๋อชื่อรุ่นชื่อรุ่นอ่า ถูกถูก
เห็นขาวๆพี่โป้ชอบถือไงผมก็เลยจัดมาให้
ครับ เออ มันดูสะอาดสะเอี่ยมเนี่ยเนี่ย
นะครับ ซึ่งสเปคเขาก็เป็นในตัวของ
ครับ
ซี พี ยู เป็น Intel นะครับ Atom
อืม ฮะ
แซด สามเจ็ดสามห้า จี
อืม
นะครับเป็น Quad Core Processor
คอสคอเลยเหรอครับ
อ่า Quad Core Processor
โอ้โห
หนึ่งจุดแปด นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ RAM Memory นะครับท่านผู้ชมหนึ่งกิกนะครับ
ครับ หนึ่งกิกนะ
แล้วก็ ROM สิบหกกิก
โอ้โห
อ่านะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่เนี่ยก็ใช้ได้เลยต้องบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยเขาเป็นอยู่ที่
ครับ
สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์
อือหือ
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ โอ เอส สำคัญ
ครับ
โอ เอส มาพร้อมกับ Windows แปดจุดหนึ่ง ให้เลย
แปดจุดหนึ่งเลยเหรอครับ patch มาเรียบร้อย
ใช่ แพทแพทคืออะไร
patch ก็คือก็แปดก็ธรรมดา แปดจุดหนึ่ง ก็คือเรียบร้อยอัปเดต
อ๋อเออจริงๆเป็น Windows เก้า
patch อะไรแล้ว
นะ
เอา
เหมือนเดิมที่ผมจะเล่นชอบเล่น
แปดจุดหนึ่งอะดีแล้วอ่ะ
อ่าแปดจุดหนึ่ง นะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าคำถามยอดฮิตกราฟิกก็ต้องเป็น Intel กราฟิกแน่นอน
แน่นอนนะอือหือ
นะครับ Intel กราฟิกก็คือต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับเมื่อเป็น Windows
ครับ
โดยส่วนมากจะเป็นยังไงพี่
ครับ
ถ้าเป็น Windows กับแท็บเล็ตราคาต้อง
สูงลับสูงลิ่ว ใช่ไหม
<laughs> แต่ว่า
ค่า โอเอส ก็แพงแล้ว
ต้องต้องบอกว่าอย่างที่บอกเขาร่วมมือกันนะครับจริงๆต้องร่วมมือกับทาง
ครับ
Microsoft ด้วยนะครับเพื่อที่ทำให้แท็บเล็ตราคาถูกอยู่ที่มือคนไทยเหมือนกัน
อือหือ อ่า
รุ่นนี้ราคาเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ฮะ มี Windows แปดจุดหนึ่ง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบคุณพระ
อ่าฮะ นะครับ
ไม่น่าเชื่อเลย
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับต้องบอกว่าถือว่าใช้ได้เลยครับ
ครับผม
ราคานี้นะครับ
เออ
มาพร้อมกับ Windows แปดจุดหนึ่ง พร้อมกับ Office สามหกห้า ให้ด้วย
โอ้โหยังใช้พวกโปรแกรม Office ได้ด้วยเหรอครับใช้บนคลาวด์ไปเลยเนี่ย
ใช่ครับ นี่เรียกว่าเรียกว่าครบมาครบเอาละครับมาดูที่เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้ดีกว่า
ครับผม ไหน
ไฮไลท์รุ่นนี้ต้องบอกว่าพี่โป้ลองถือมาอ่ะรุ่นนี้นะครับอ่าเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์หน่อยสิ
ฮะ อือหือ ครับผม
โทรศัพท์ไปด้วย
เฮ้ยจำจริง
เป็นเพราะ support สามจี
เหรอ ขอลองดูนะฮัลโหล
แต่ว่าต้องบอกไม่ใช่เป็น
มันไม่ได้ยิน
แต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมโทรศัพท์ผ่านพวก Skype ไงอ่าเพราะมัน
อ่า
support ซิม
อืม
สามจี
ใส่ซิมได้ด้วยเหรอครับ
ใส่ซิมได้ด้วยแต่ว่าต้องบอกว่าจริงๆ ไม่ได้เป็นเป็นแนวโทรศัพท์นะแต่ว่าใช้สามารถใช้ฟังก์ชันในเรื่องของ
อ่าฮะ
support สามจี
ครับผม
นะครับ แล้วก็สามารถใช้ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตได้นะครับ
อืม
และ support ในส่วน Wireless บี จี เอ็น ด้วยนะครับ
โอ้โหบีจี เอ็น เนี่ยร้องเพลงเพราะเลยอ่ะ
ไม่ใช่
นั่นมัน บี จี
บี จี เล่นเองตบเองแล้วกันนะ
อ๋อเหรอ โอเค
อ่าแต่มันมี จี พี เอส ในตัวด้วยนะอ่าเผื่อว่าต้องการเป็น
เหรอ หลงทางอย่างเงี้ย
หลงทางใช่
ขับรถแล้วหลงทาง
ก็มาครบเหมือนกันนะครับ
ได้เลย
แล้วก็ตัวนี้คำถามยอดฮิต
ครับ
ฮิตแน่นอนเลย
ฮะ
ก็คือจอนะครับความขนาดหน้าจอเป็น แปด นิ้ว
อือหือ
ที่มีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย
โอ้โห ตัวนี้เหรอ
นะครับเป็นไอ พี เอส Monitor ด้วย
อือหือ
ก็คือหมายว่ามุมมอง View Angle ได้
เออ ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมองตรงไหนก็ชัดเจนอยู่นะอ่าฮะ
อ่าใช่ครับ นะครับ support การ touch ได้
เหรอ
ห้าจุด
ห้าจุดเลยเหรอ
ห้า จุดเลยครับ
อือหือ
นะครับแล้วก็อีกที่สำคัญก็คือเรื่องของกล้อง
ครับ
อ่ากล้องเนี่ยกล้องหน้า สอง ล้านคือถือว่าใช้ได้
อืม
เพราะไว้ video conference
อ่า
กล้องหลังก็ ห้า ล้าน
ครับผม
ลองถ่ายรูปสักหน่อยสิ
อ่ะดีดีดี
อ่ะเริ่มเลยครับพี่โป้
เปิดเลย
นะครับ กลับมาที่หัวข้อการถ่ายรูป รูปปุ๊บรูปปุ๊บ
รูปปุ๊บรูปปึ๊ด
อ่า
นะ
กลับมาที่หัวข้อการถ่ายรูปอ่ะฟังก์ชันการกล้องกล้องสารัต
กล้องอยู่นี่นะ อื
อ่า
ม
นะครับอ่ะ
<laughs> อ่ะใช้กล้องหน้าหรือกล้องหลัง
เรามีตุ๊กตา Intel อยู่อ่าแล้วก็มาถ่ายรูปสักหน่อยตุ๊กตา
อ่า กล้องหน้าหรือกล้องหลังอ่าครับ
อ่าระดับพี่โป้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เป็นนายแบบดีกว่า หน้าตาพี่หล่อไง ต้องเป็นนายแบบ
แย่งแย่งแย่งจริงเลย
ดูนะครับคุณผู้ชมอะไรไงดิ
นะครับ
โอ้โหแจ๋ว
เรามาดูกันว่าหน้าตานะครับเป็นไง
โอ้โห
ใช้ได้ไหม
เฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะ เออ
อ่า
หล่อเฟี้ยวเลย
ซึ่งต้องกล้องดี
กล้องดี ครับ
มีจริงๆถ้ากล้องไม่ดีเนี่ย
ครับ
ก็จะไม่มีแฟนคลับตอนนี้กล้องดีมาก
ก็ไปกันต่อ เราเดินไปกันต่อครับ
อ่ะกล้องนี้บอกต้องบอกว่าความละเอียดก็ใช้ได้นะกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยนะครับ
ยังไงต่อ เหรอ ครับ
เราว่าเรียกว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะครับ
อืม
มาพร้อมกับแบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมโพลิเมอร์
โอ้โห
ซึ่งต้องบอกว่าท่านผู้ชมครับเคยมีปัญหาการใช้งานพวกแบตเตอรี่ร้อนถูกไหมนานๆอันนี้ก็ต้องตอบโจทย์ว่าใช้ได้งานได้ดีขึ้น
ฮะใช่ครับ อืม
ซึ่งมีความเขาเรียกว่า สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์
ครับ
นะครับถามว่าแบตเตอรี่ตัวนี้อยู่นานขนาดไหนนะครับอ่าเรามาดูนี่ฮะลองดูภาพ
นานขนาดไหนฮะ มีอ๋อ
ตอนมีการ test ทดสอบแล้ว
ทดสอบไปเรียบร้อยแล้วนะ
อ่านี่ขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่า
อืม
total ของเขาตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้า ชั่วโมง
อือหือ
นะครับ ประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่า
โอ้โห
ตอนนี้ก็คือเราเล่นไปด้วย
เล่นไปด้วยไง
อ่าฮะ แต่ว่าต้องบอกว่า ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ชอบใช้งานแบบออฟฟิศเนี่ยจะเหมาะมากเพราะมันเป็นออฟฟิศ
ครับ เหมาะมากเลยใช่
แต่ถ้าไปเล่นเกมหรืออะไรเงี้ย ถามคำถามเลย เออ แรมหนึ่งกิกอะตอมจะเล่นเกมได้หรือเปล่า
ครับ เออใช่ครับ
ใช่ไหม คำถามนี้ผมก็อยากให้พี่โป้ทดลองเลยครับ อ่าเล่นเกมซึ่ง
คลายข้อสงสัยหน่อยสิ
อ่า
อุ้ยเกมนี้ชอบมากเลย
อ่า เกมอะไรครับพี่
อ่า เกม Loft เป็นเกม Super Race นะ
อืม พี่โป้ต้องต้องหัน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 ไปทางให้ท่านผู้ชม
อ่าอ่าไหนไหนไหน
หันหันอ่า
นี่นะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
อ่าเล่นเล่นเล่นแบบนี้อ่า อ่าอ่าเล่นเลย
อ่า
โชว์เลย
โอ้โห อ่านี่เลย ขอขอในตัสสักห้าถังเลยได้ไหม
<laughs>
น่ะ นี่ในตัสห้าถังเลย โอ้ดูเสียงก่อน
อืม
อ่าเนี่ยเห็นนะ เห็นไหมครับคุณผู้ชมนะน่าจะเห็นนะครับ
ยกขึ้นไปหน่อย ยกขึ้นไปหน่อยอ่า
ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย ดูนี่ผมไปมาที่เนวาดาเดี๋ยวดูความเร็วของเขาก่อน
แน่
เฮ้ยกราฟิกยอดเยี่ยมนะก๊อฟ
คือจะเห็นว่าหน้าจอเนี่ย พอเป็น ไอ พี เอส เนี่ยนะครับ ความสว่างและความชัดเจนก็สมจริงนะฮะ
อือหือ
อืม
อือหือ
อืม เป็นไงครับพี่
โอ้ยภาพไม่กระตุกเลยอ่ะ
อ่า
แล้วจอนี่แบบ ดูดิ
กดกดในตัดโชว์หน่อย
โอ้โหเร่งเลยเร่งโอ้
อ่า เอาโอเคพอครับ
กระจกแตกเลย
พอครับ เอาแค่นี้
อ่ะอ่ะ
แค่นี้ก่อน อ่า แค่นี้ก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมจะตกใจว่าคุณโป้ในขับรถมีใบขับขี่อยู่หรือเปล่า
แค่นี้ก่อน มีมี
นะครับ นอกจากเมื่อกี้เราดูในเรื่องของ performance และเล่นเกมได้ใช่ไหม
โอ้โห สุดยอด
ก็มาดูที่ดีไซน์นิดนึงก็ปุ่มมีด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีในปุ่มในส่วนของ
อ่าฮะ อ่าช่วยถือ
อ่า power
power เปิดปิด
อ่าลด ลดอ่าลดเสียงอ่า
ลดเสียงเพิ่มเสียงอ่า
แล้วก็
เฮ้ยมีสล็อตด้วยเหรอครับ
อ่า มีสล็อต support micro เอส ดี ครับหกสิบสี่
เหรอ
กิก
ใส่เพิ่มได้เลยเหรอครับ
นะครับแล้วก็มีช่องใส่ซิมตรงนี้
โอ้โห
นะครับ และด้านบนก็คือตัวมีพอร์ตมินิ ยู เอส บีแล้วก็แจ็คไมโครโฟน
ครับ
ในหูฟังเป็นในส่วนของ headphone นะครับสามจุดห้า
อ๋อนี่แจ็คแฟนฉันอยู่ในนี้เหรอ
ใช่ครับกำลังหาแฟนอยู่ ไม่ใช่
แจ็คไมโครโฟนโอเค
อ่า นะครับ ก็เรียกว่ารูปแบบหน้าตาเนี่ยก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับ อาจจะเป็นข้อจำกัดนิดนึงก็คือ
อืม
โดยส่วนมากเนี่ย มันจะมีพอร์ตเชื่อมต่อ
อ่า
อ่า พวก เอ่อเขาเรียกสัญญาณภาพออกมาบ้างตัวนี้จะไม่มี
ครับ ไม่มีนะอืม
นะครับ ไม่มีพวกมินิ เอช ดี เอ็ม ไอ
อ๋อเออครับผม
นะครับก็จะมีในส่วนของการเชื่อมเชื่อมต่อด้านข้อมูลซะมากกว่า
เอาแหละรุ่นนี้ก็นะ
อ่า
ตามเขา
แต่ว่าต้องบอกว่าน้ำหนัก น้ำหนักตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สามร้อยสิบ กรัม
หูเบา
ก็เบานะครับ ไม่หนักมาก
ครับอืม
นี่คือตัวแรก
วางไปก่อนตัวแรก
นะครับ อ่าเป็นสีขาวนะว่าอย่างที่บอก
เป็นสีขาว Wisebook
ถ้ามัน อ่า พี่โป้ครับ
ครับ
แต่บางคนบอกว่าหน้าจอ แปด นิ้วเนี่ย มันจริงๆอ่ะ มันยังเล็กไปสำหรับเขาและ
เล็กไปอีกเหรอ
และต้องการแบบ Full High Def
เต็มเต็ม
ดูแบบภาพยนตร์
อ่า
สู้กัน หักล้างกัน
ถูกต้อง
กับรุ่นนี้เลยครับ
ครับ
CSC Wisebook เอ ยู แปดเก้าหนึ่ง ที
อือหือครับ
ต้องเรียกว่าตัวนี้นะครับ หยิบขึ้นมาเลยครับ
อ่า
อ่า ต้องบอกว่าหน้าจอเนี่ยใหญ่ขึ้นเป็นแปดจุดเก้า
ครับ
ครับท่านผู้ชม
ครับผม
มาพร้อมความละเอียดแบบ Full High Def หนึ่ง
โอ้โฮ
พันเก้าร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันสองร้อยนี่ยิ่งมากกว่า
ครับ
Full High Def ด้วยซ้ำ
อื้อฮือ
รองรับการ touch ได้ถึง สิบ จุด
อื้อฮือ
นะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งที่ต่างก็คือสเปคนิดหน่อยครับ สิ่งแรกก็คือโปรเซสเซอร์เนี่ย
ครับ
นะครับเป็น Intel Atom แซด สามเจ็ดสามห้า เอฟ ครับ เมื่อกี้เป็น G
ครับ
มันเปลี่ยนตัวท้ายนิดนึงนะครับ ก็มีฟังก์ชันต่างนิดหน่อยนะครับ
อืม
และส่วนของตัวแรมนะครับ ตัวนี้ให้มาสองกิกอ่าเผื่อท่านผู้ชมบอกว่า
อืม
เอ๊ะ อยากได้แรมเพิ่มขึ้นมาหน่อย
ครับ
นะครับ ก็ตัวนี้ก็ได้มาแรมเป็นสองกิกเลย
สองกิกเลยนะ
นะครับ
มากกว่าตัวนี้อีกนะครับ
นะครับเนี่ยเวลาอ่านข่าวสารจริงๆ ถ้าเป็น Full High Def นี่ก็จะแบบดูดีมากเลยนะเต็มๆ
ครับ เต็ม ๆ เลยนะโอ้โฮ
ความชัดคมชัดนะครับ อีกอันหนึ่งท่านผู้ชมคำถามยอดฮิตเมื่อกี้เล่นเกมโชว์แล้ว
ครับ
แล้ว bandwidth ล่ะ หรืออ่าเรื่องของกราฟิกหรือเรื่องอะไรเนี่ยอ่ะ
Bandwidth เป็นไงบ้าง ใช่
ซึ่งผม test แล้วครับคะแนน test DMark เนี่ยหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบแปด
หกสิบแปดคะแนน อื้อฮือ
อืม ถ้าเปรียบเทียบคะแนน test ตรงนี้ก็เท่ากับ Samsung Galaxy เอส ไฟว์
เหรอครับ
อ่า performance นะลองไปดูกัน
โอ้โฮประสิทธิภาพเขาเต็มที่เลย
ใกล้ๆกัน
เออ
นะครับ ก็ต้องบอกว่า performance ซี พี ยู หรือตัวเครื่องเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้ว
ครับ
ก็ทุกอย่าง body ทุกอย่าง
เออ
คล้ายกับตัวนี้เลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว
คล้ายกัน
body จริงๆต้องบอกอาจจะเพิ่มนิดนึงครับ body จะเป็นตัวพลาสติกอ่าแต่เป็น
ครับ อ๋ อ
glossy จะเห็นว่า
อืม
ต้องเป็นพลาสติกหมดนะครับแล้วแบตเตอรี่ built in ในตัว
ใช่แต่สวยนะอืม ครับผม
นะครับแบตเตอรี่ built in ในตัว ก็ต้องบอกว่าตัว demo ในสมบุกสมบันนิดนึงนะ
ครับผม <chuckles> อา
สมควรจะต้องติดกันรอยนะฮะ
น่ะ ๆๆ
นะครับอ่ะครับ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็ต้องบอกว่าน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเก้า กรัมเพราะว่าแบตเตอรี่ขยายใหญ่ขึ้น
อืม ขยายใหญ่ขึ้น
เป็น หกพันสี่ร้อย มิลลิแอม
โอ้ ก็ดีครับครับ
นะครับ ราคาถ้าเกิดอยากจะหน้าจอ Full High Def แรมสองกิกนะครับ
ครับ
ตัวนี้อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้โฮ ก็ไม่แพงเท่าไร โอเค
นะ
โอเคเลยแหละ
แต่ว่า
ครับ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะบอกว่า แปดจุดเก้า นิ้วยังเล็กไป
ยังเล็กไปอีกเหรอ
เหมาะสำหรับพี่โป้เลยครับ ตัวนี้เลยครับ
ขยายใหญ่ ๆ หน่อย
อ่า
อุ๊ย ตัวนี้กว้างขึ้นมาอีกเยอะเลยอะ
สิบนิ้วครับ
สิบ นิ้วเลยเหรอ
นะครับเป็นนิ้วพนมไม่ใช่ครับ
สิบ นิ้วพนมก้มลง
หน้าจอ สิบ นิ้วโอเค
อ๋อเหรอ
ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น
อ้อ
Wisebook CSC Wisebook เหมือนกัน
อื้อฮือ
นะครับ ขนาดหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ
ครับ
ชื่อรุ่นว่า CSC Wisebook เอ ยู หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที
อื้อฮือ
ซึ่งสิ่งที่แตกต่างจากรุ่นเดิมก็คือหนึ่ง
ครับ
ฮาร์ดดิสก์ครับ
ฮาร์ดดิสก์
ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้หรือ storage ตัวนี้จะเป็นความจุ สามสิบสอง กิก
โอ้โฮ ใหญ่ขึ้น
สอง หน้าจอเป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง ครับซึ่งยังเป็น
อื้อฮือ
Full High Def เหมือนกัน
ครับ
นะครับ แล้วเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของอะไรครับ น้ำหนักนิดนึง
น้ำหนักอา
น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาเป็นตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบแปด กรัม
มันก็ไม่หนักมาก
แต่ได้แบตเตอรี่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์
โอ้โฮขยายขึ้นมาอีกเลยเหรอครับอื้อฮือ
นะครับ นะครับก็ทำให้อยู่ได้นานขึ้นนะครับ
ครับ
จากที่ผมลองแล้วก็อยู่ได้หลายชั่วโมงนะ เป็นเกือบ สิบ ชั่วโมงกว่านะ
เหรอครับ
ที่ผม test ดูนะครับ
โอ้โฮ
เพียงแต่ว่าตัวนี้ต้องบอกว่าท่านผู้ชมบอก เอ๊ะ หน้าจอใหญ่ขึ้น
ครับ
ราคาจะแพงขึ้นเยอะไหม
นั่นน่ะสิ
ต้องบอกว่าราคาแพงขึ้นไม่เยอะครับ เพราะราคาตัวนี้ หนึ่งหมื่น ทอนบาทเดียว
เท่าไหร่
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
งั้นพี่ให้ไปเลยหมื่นหนึ่งไม่ต้องมาทอนนะ
อ่า อ่าซึ่ง
อืม
ไม่รู้ว่าทาง CSC ตั้งเนี่ยเป็นเหมือนเรื่องเชื่อเรื่องอะไรนะแบบจุ้ย
ฮวงจุ้ยอ่ามันต้องมีเลขเก้าลงท้ายด้วยเก้าเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ คนซื้อนี่มงคลมากอ่านะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับต้องบอกว่าตัวของ
มงคลเลยครับ
CSC Wisebook เนี่ยมีรับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับทุกรุ่นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชม
ครับ โอ้โห ครับผม อืม
กำลังสนใจแท็บเล็ตที่เอาไปใช้งานพวกออฟฟิศ
ครับ
นะครับดูหนังฟังเพลงเล่นเกมแต่เกมอาจจะไม่เยอะเท่า
อืม
Android นะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเอาไว้เล่นไอ้ทำงานพวกออฟฟิศอะไรพวกนี้ได้ครับ
อ่าอ่า อะไรเงี้ยนะครับก็มีเกมให้เล่นเหมือนกันนะครับลองดูนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจ
อืม ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทาง Intel Microelectronics ประเทศไทยจำกัดนะครับที่เอื้อเฟื้อในการส่งตัว CSC Wisebook ทั้งสามรุ่นมาให้เรา Review ในวันนี้
ครับ ครับผม
ท่านผู้ชมล่ะครับชอบรุ่นไหนหรือสนใจแท็บเล็ตที่เป็น
ครับ
Windows แปด
อืม
ซึ่งสามารถรองรับในการอัปเกรดเป็น Windows สิบ ในอนาคตแน่นอน
ถูกต้อง
ลองดูนะครับลองไปหาตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
ใช่ครับ
นะครับพี่โป้จะเลือกอันไหนให้คะแนนถ้าเกิดพี่โป้จะเลือก
อ่า ถ้าเป็นผมเหรอคือเอาอย่างนี้เลยการวิเคราะห์ฟันธงของผมเองนะครับผม
ทั้งสาม สามรุ่นนี้
สามรุ่นนี้ผมขอเป็นตัวเล็กหน่อยนะครับอ่า
เพราะว่า
หนึ่งเนี่ยมันก็น้ำหนักเบานะครับแล้วสำหรับผมก็ใช้งานธรรมดาส่วนใหญ่ใช้เป็นแท็บเล็ตแล้วก็ที่สำคัญมันเล่นเกมแบบอ่าคล่องคล่องมือไง
อือหือ อืม อ่า ข้องมือนะครับ
ถ้าอันนี้มันอาจจะอาจจะใหญ่ไปนิดนึงสำหรับผมชอบเล่นเกมนะครับ
ใหญ่ไปหน่อย นะครับ นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับจากบก.โป้นะครับ
ครับ ใช่ครับแต่ว่าก็เรียกได้ว่าต้องขอบคุณก๊อฟที่เอาพวกนี้มาให้เราได้เลือกกันนะครับแต่ว่ารายการเรายังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะไปพบช่วงหน้าที่บอกไป
ช่วงหน้าเลย มี มีแขกไม่ใช่คนไทยใช่ไหมพี่
มีแขกนะครับพวกหัวมาเลย คนไทยนี่แหละครับแล้วเป็นเจ้าของธุรกิจดีๆ
อ่าฮะ
มานำเสนอข้อมูลทางด้านธุรกิจทางด้าน ไอ ที กันจะเป็นใครนั้นนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วง Cat Business ครับ
Business ครับ
Windows ไอ ที Pro เป็นนิตยสารด้าน ไอ ที สำหรับกลุ่มองค์กร Enterprise ที่มาพร้อมกับข้อมูลข่าวสารและบทความ ไอ ที ที่น่าสนใจ อาทิเช่น Network Security Storage รวมถึงบทสัมภาษณ์ผู้บริหาร และกรณีศึกษาจากองค์กรชั้นนำของประเทศ มารวมกันไว้ในหนึ่งเดียว สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม หรือสนใจสมัครสมาชิกได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วินโดวส์ไอทีโปร ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช พร้อมจับทุกประเด็นร้อนในโลกโซเชียลมาอัปเดตให้คุณ เรื่องไหนอินและฟินเวอร์ในรอบสัปดาห์ใน In Trend พร้อมข้อมูลโปรโมชั่นดีๆ ที่ไม่ควรพลาด งานไหนลด แลก แจก แถม เรารายงานคุณก่อนใคร รู้ลึก รู้ทัน โลกโซเชียล แบบไม่ตกเทรนด์ต้อง Gossip Social Windows ไอ ที Pro เป็นนิตยสารด้าน ไอ ที สำหรับกลุ่มองค์กร Enterprise ที่มาพร้อมกับข้อมูลข่าวสารและบทความ ไอ ที ที่น่าสนใจ อาทิเช่น Network Security Storage รวมถึงบทสัมภาษณ์ผู้บริหาร และกรณีศึกษาจากองค์กรชั้นนำของประเทศ มารวมกันไว้ในหนึ่งเดียว สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม หรือสนใจสมัครสมาชิกได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วินโดวส์ไอทีโปร ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช พร้อมจับทุกประเด็นร้อนในโลกโซเชียลมาอัปเดตให้คุณ เรื่องไหนอินและฟินเวอร์ในรอบสัปดาห์ใน In Trend พร้อมข้อมูลโปรโมชั่นดีๆ ที่ไม่ควรพลาด งานไหนลด แลก แจก แถม เรารายงานคุณก่อนใคร รู้ลึก รู้ทัน โลกโซเชียล แบบไม่ตกเทรนด์ต้อง Gossip Social